อื้อฮือ โอ้โฮ สวย ธรรมชาติสวยจริง ๆ เสียดายเนาะ ไปทำลายไปแน่เลยนะเรา โอ๊ย อื้อฮือ ดู ตะไคร่น้ำขึ้น
เยี่ยมเยี่ยม
สวยจัง อื้อฮือ นี่ นี่ก็เป็น เป็นไอ้นี่เลยพ่อคะ
เห็นน้ำตกอะไรเอ่ยสายลุงเห็นลุงไหมครับนู่น
โอ้โฮดูสิ
น้ำตกสายลุง
น้ำตกสายลุง
โอ้ สวยเนาะ
เห็นลุงไหมครับ
อา ใช่
อ่าอ๋อตรงนู้นแม่ก็ไง
ๆโอ้โฮสวยจัง โอ้
มองไปทางนู้นโอ้โหนี่มองงี้นู่นมอง
เนาะ อื้อฮือ เออ โอ้โฮ ดูสิ สวยเชียว เออ